สายสีดำของสวิตช์ต่อใส่สายสีเหลืองของไฟ นะครับ สายสีแดงของสวิตช์ต่อใส่สายสีแดงของไฟ นะครับ ส่วนสายสีดำที่เหลือจากหลอดไฟนะครับ สายสีดำที่เหลือจากหลอดไฟเอามาต่อใส่โครงนะครับ ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะมาต่อไฟสปอตไลท์นะครับ ตัวคันนี้นะครับเป็นตัวใหม่นะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ นะครับ เป็นตัวใหม่ แต่ว่าก็ลูกค้าจะมาต่อไฟสปอตไลท์นะครับ ก็เลยได้แกะนะครับ แกะชุดหน้าออกนะครับ เพื่อที่จะต่อไฟ นะครับ วิธีการถอดก็เหมือนกับ หนึ่งร้อยสิบไอเหมือนกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวเก่านะครับบ่ยากนะครับ นะครับ ไฟนะครับที่ลูกค้าซื้อมานะครับ ตัวนี้ นะครับจะเป็นไฟนะครับพร้อมสวิตช์ นะครับ เดี๋ยวจะต่อให้ดูนะครับ ไฟสปอตไลท์พร้อมสวิตช์แบบนี้นะครับ ถ้า ผู้ใดสนใจนะครับ เข้าไปกดสั่งซื้อได้ในตะกร้าของช่อง TikTok ผมนะครับ ผมขายอยู่ใน TikTok นะครับ นะครับ จะมีให้เลือกหลายตัวเลยนะครับใน TikTok นะครับก็เข้าไปกดสั่งซื้อได้นะครับ ครับ วิธีการต่อนะครับ วิธีการต่อหลังจากที่ได้ไฟมานะครับ นะครับสองตัวนะครับเรามาต่อให้มันเป็นตัวเดียวนะครับ คือมาพันสายใส่กัน สายเหลืองสายแดงสายดำนะครับ พันใส่กันแบบนี้ นะครับ ส่วนสวิตช์นะครับ ตัวนี้ให้สวิตช์มาพร้อม นะครับ สวิตช์ก็จะมีสาม สามเส้นเหมือนกันนะครับ สามเส้นนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ จะมีสามสีแบบนี้เลย นะครับ นะครับ ปกติเขาจะให้เป็นสีแดงนะครับ อันนี้เขาเรียกสีอย่างนี้ นะครับเขาจะให้สีแดงสีดำสีสีขาวบ่ครับหรือสีเหลืองนี่แหละถ้าจำบ่ผิด บางบางรุ่นก็ใส่สีเขียวนะครับ ไฟแต่ละรุ่นเฮ็ดมาบ่คือกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาสีดำต่อใส่สีเหลืองนะครับ ตัวนี้คือสวิตช์นะครับดำต่อใส่เหลือง นะครับ ตัวสีแดงนะครับ ต่อใส่ตัวสีแดงนะครับ
เอาน้ำมันเครื่องให้ไปใส่รถคัน เวฟเวฟอหย่างล่ะ เวฟ
ครับ หลังจากที่เราต่อนะครับ อันนี้คือชุดของสายไฟนะครับ ชุดของหลอดไฟ ส่วนชุดนี้จะเป็นของสวิตช์นะครับนี่ นะครับ ชุดนี้เป็นของสวิตช์นะครับ ก็คือเอาปกติมันจะเป็นสีแดงนะครับ คือแดงต่อสีแดง นะครับ เหลืองต่อสีดำก็จะเหลือสายสีน้ำเงินกับสายสีดำ นะครับ นะครับ เวลาเขาต่อใส่รถนะครับ เวลาเขาต่อใส่รถนะครับ ลบนะครับขั้วลบตรงนี้นะครับ จะต่อใส่กับโค้งรถนะครับ โค้งรถนะครับ จะเป็นขั้วลบนะครับก็ใส่ขั้วลบนะครับ ส่วนสายสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ใส่ขั้วบวกนะครับ แตะกันแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดสวิตช์นะครับ อันนี้จะเป็นแสงสีขาวนะครับ แสงสีขาว แล้วก็มีสวิตช์ปิดแล้วก็เป็นแสงสีเหลืองนะครับ วิธีการต่อนะครับเดี๋ยวจะต่อใส่รถให้เบิ่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ วิธีการต่อก็มีแค่นี้นะครับ ส่วนสายตรงนี้นะครับ เวลาต่อใส่รถนะครับ ต่อใส่รถก็ใส่สายสีดำของดีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ ใส่สายสีดำของดีเลย์ไฟเลี้ยวหรือว่าไฟสต็อปเบรกก็ได้นะครับ ส่วนสายสีดำนะครับ สายสีดำต่อใส่โครงรถได้เลยนะครับ ส่วนสายสองเส้นนี้ก็ต่อกันไว้ประมาณนี้นะครับ ดำใส่เหลืองนะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อใส่รถนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้ต่อไฟนะครับ ต่อหลอดไฟใส่กับโครงตะกร้าเรียบร้อยนะครับ นะครับก็ใส่น็อตที่เขาแถมมานะครับ ใส่น็อตที่เขาแถมมานะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ แล้วก็ต่อสายนะครับ ต่อสายโยงเข้าไป แล้วก็ต่อขึ้นด้านบนนะครับ ด้านบนเหมือนที่บอกนะครับ สายนะครับ ต่อเหมือนเดิมนะครับนะครับ สายสีแดงนะครับ แดงเส้แดงนะครับ สายสีดำนะครับ ต่อออกมานะครับ เอาสายสีหยังมาต่อก็ได้นะครับ เพราะว่าจะเอาไปยึดใส่กับโค้งนะครับ จะยึดใส่โค้ง ส่วนสายสายสีดำนะครับ ของสวิตช์นะครับ ตัวนี้เป็นสายสวิตช์นะครับนี่นะครับนี่ ตัวนี้เป็นสายสวิตช์นะครับ สายสีดำของสวิตช์ต่อใส่สายสีเหลืองของไฟนะครับ สายสีแดงของสวิตช์ต่อใส่สายสีแดงของไฟนะครับ ส่วนสายสีดำที่เหลือจากหลอดไฟนะครับ สายสีดำที่เหลือจากหลอดไฟเอามาต่อใส่โค้งนะครับ ส่วนโค้งที่จะยึดผมจะยึดใส่โค้งตรงนี้นะครับ นี่นะครับกะถ้าเป็นรถรุ่นอื่นนะครับกะแนะนำถ้ามีอยู่ตามแฮนด์นะครับ ถ้ามีที่คันน็อตตามแฮนด์ก็ยึดตามแฮนด์ได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนยึดนะครับ ต้องขูดสีออกนะครับ ต้องขูดสีออกแบบนี้นะครับ ถ้าบ่ขูดสีออกนะครับ ไฟมันจะบ่ติดนะครับ เพราะว่าไฟมันจะบ่สามารถลงกาวได้นะครับ ต้องขูดสีสีเคลือบนะครับ สีเคลือบเหล็กออกก่อนนะครับ ไฟมันถึงจะไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะบ่ลงกาวเดี๋ยวจะว่าบ่ติดอีกนะครับ แล้วก็ส่วนสายสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ที่มันเหลือจากสวิตช์นะครับก็ไปต่อใส่สายสีดำของรีเลย์ไฟเลี้ยวคือสายตรงนี้นะครับนี่นะครับ ต่อใส่สายนี้นะครับก็แค่ถอดออกแล้วก็เสียบใส่ซื่อๆนะครับ ตัวนี้บ่ได้ตัดสายบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ นะครับวิธีการต่อก็มีแค่นี้นะครับ ชุดด้านล่างนะครับ คือชุดขึ้นมาจากหลอดไฟนะครับ เหลืองต่อสีดำของสวิตช์นะครับ แดงต่อสีแดงนะครับ ส่วนสายสีดำตรงนี้เอาไปต่อใส่โครงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อให้เบิ่งนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับเอ้ดีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับก็ถอดออกนะครับ ถอดออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูนะครับ เป็นสายสีดำนะครับนี่สายสีดำนะครับก็เอาสายไฟตัวนี้เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบขึ้นนะครับนะครับให้สายมันล็อกกันอยู่ซื่อๆนะครับโอเคนะครับก็แค่นี้นะครับ ตัวนี้คือสายสีน้ำเงินนะครับ ที่มาจากสวิตช์นะครับ มาจากสวิตช์ตัวนี้นะครับเหลือสายนี้นะครับ แล้วก็เหลือสายสีดำนะครับ สายสีดำที่ออกมาจากไฟนะครับนี่สายสีดำตรงนี้นะครับ ที่ออกมาจากหลอดไฟนะครับ คือสายเส้นนี้จะเป็นต่อใส่โครงนะครับนะครับ นี่นะครับ ผมยึดใส่โครงตรงนี้นะครับนะครับตัวนี้คือยึดยึดใส่โครงแล้วนะครับ คือลงกาวนะครับ เป็นสายสีดำลงกาวนะครับนี่สายสีดำตรงนี้นะครับลงกาวนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการต่อมีแค่นี้นะครับโอเค เดี๋ยวทดสอบไฟให้เบิ่งครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็สามารถกดสวิตช์ไฟได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวิตช์ไฟนะครับสังเกตนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ สวิตช์ไฟนะครับ ตัวนี้จะแถมมานะครับนะครับนี่จะแถมมาครับชุดไฟนะครับอันนี้คือปิดไฟนะครับกดนะครับ ไฟสีขาวติดนะครับ ปิดไว้กดอีกตัวหนึ่งไฟสีเหลืองติดนะครับโอเคนะครับ วิธีการต่อก็ตามที่ต่อให้เบิ้งนะครับ ส่วนการทดสอบไฟก็ได้ทดสอบให้เบิ้งแล้วนะครับ ติดทั้งไฟเหลืองนะครับ สีเหลืองแล้วก็สีขาวนะครับครับสีขาวสีเหลืองนะครับก็เพียงแค่กดสวิตช์นะครับเดี๋ยวให้ดูในบ้านนะครับ แสงไฟนะครับกดสวิตช์ตรงนี้ครับส่วนนะครับส่วนในสวิตช์ตัวนี้นะครับเขาก็ติดใส่กับกระจกเลยนะครับ ติดใส่กับกระจกมองหลังได้เลยนะครับ โอเค วิธีการต่อก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ ตัวนี้เป็นร้อยยี่ร้อยยี่สิบห้าตัวสองพันยี่สิบสามนะครับ ก็ตามที่ต่อให้เบิ่ง ก็บ่ได้ยากนะครับก็เหมือนกับรถ เวฟทั่วไปนะครับ เหมือนกับร้อยสิบทั่วไป เหมือนกับร้อยยี่สิบห้าทั่วไปนะครับ ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าต่อบ่ได้ก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ แต่ว่าสีของพวกสวิตช์นะครับ ที่เขาแถมมานี่ อาจสิบ่คือกันนะครับ บางรุ่นจะเป็นสีเขียวนะครับ บางรุ่นจะเป็นสีเขียว บางรุ่น ออกมาเป็นสีแดง บางรุ่นจะเป็นสีเลือดหมูไป นะครับ แต่ว่าก็ ตามที่ต่อให้เบิ่งนะครับก็บ่ได้ยาก ถ้าบ่มั่นใจก็ลองนะครับ ลองจี้ใส่แบตเตอรี่เบิ่งนะครับก็บ่ช็อตนะครับบ่ช็อตบ่ไหม้นะครับ ไฟหมุน นะครับ โอเค นะครับก็ จั่งใดก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปการต่อไฟนะครับก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ